เริ่มต้นปีใหม่แล้ว แต่ว่าแก้มเหนียงก็ยังไม่หาย ทำยังไงดี หมอกวางมีเคล็ดลับลดแก้มลดเหนียงปัญหาคาใจของสาวๆหลายๆคนนะคะ แบบเห็นผลอย่างรวดเร็วมาบอกค่ะ การฉีดตัวยานะคะที่ช่วยสลายไขมันเฉพาะจุดนะคะ หรือเราเรียกกันว่า meso fat โดยจะสามารถสลายไขมันนะคะ พร้อมปรับรูปหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ หลังทำ1ครั้งไขมันจะลดลง 10-15% นะคะ โดยจะเห็นผลชัดเจนที่ 2-3 สัปดาห์นะคะ สามารถทำซ้ำได้ทุก 2 สัปดาห์เลยค่ะ การทำเลเซอร์ยกกระชับนะคะ โดยการใช้เครื่อง Ultraformer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultraformer 3 หรือว่า Ultraformer MPT นะคะ ก็สามารถช่วยสลายไขมันได้นะคะ โดยจะส่งผ่านความร้อนเข้าสู่ชั้นผิวนะคะ ทำให้ไขมันเนี่ยนะคะ สลายลงพร้อมกับยกกระชับผิวเราขึ้นไปด้วยค่ะ หลังทำนะคะจะเห็นผลชัดเจนทันทีเลย 20-30% นะคะ และก็จะเห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชัดเจนมากที่สุดที่ 3 เดือนค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้า หรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม มีคำถามนะคะ สามารถทักผ่าน inbox หรือว่า LINE @Estiva Clinic ได้เลยค่ะ หมอยินดีตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ